สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเรามาตามแนวทางกันต่อเลยนะคะ วันนี้ นะคะหวยออกวันที่สองหวยออกวันพรุ่งนี้ต้นเนาะเออหวยออกวันพรุ่งนี้ค่ะ เนาะ เลขของ อาจารย์ เลขของ อาจารย์ประยูรนะคะ ท่านได้ให้มาแล้วค่ะเดี๋ยวเขียนให้เลยนะคะ เลขของพระอาจารย์ประยูรค่ะ สามตัวนะคะ โอ้ สีแดงแป๊ดเถอะฮะ ของพระอาจารย์ประยูรนะคะที่ท่านให้มาค่ะในงวดวันที่ สองนะคะวันที่สอง อุ้ยสองพฤษภาค่ะวันพรุ่งนี้ละค่ะหวยออกนะคะ ท่านให้มาที่ เจ็ด ศูนย์เก้านะคะ อ่า แล้วก็ ศูนย์สองเก้า หนึ่ง ศูนย์เจ็ด อย่างนี้นะคะ มี แล้วก็ อันนี้จะเป็น สามเจ็ดเจ็ด ศูนย์เจ็ดเจ็ด สามเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ด หก อ่ะหนึ่งหกหนึ่งนะคะ แล้วก็ เจ็ดเก้าเจ็ด เป็นเลขของพระอาจารย์ประยูรนะคะ อ่ะมีแค่นี้นะคะ ทีนี้เลขสองตัว เลขสองตัวที่ท่านให้นะคะ เลขสองตัวของพระอาจารย์ประยูรนะคะ เลขสองตัวก็จะมี เลข สองตัวมี ศูนย์เจ็ด มีศูนย์เจ็ด เก้าเจ็ด แปดสาม เจ็ดแปด แล้วก็มี สามห้า สองเก้า หกหนึ่งนะคะ นี่เนาะอ่าพี่น้องนะ นี่นะคะเลขของพระอาจารย์ประยูรนะคะซึ่งท่านได้ ให้มานะคะ ตามนี้นะคะสาวดำจดตามนี้ที่ท่านให้มานะคะ ก็จะมีเลข เจ็ดเก้าศูนย์ หกเก้าเจ็ด หนึ่งเจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์เจ็ด นะคะแล้วก็ศูนย์สองเก้านะคะ แล้วก็สามเจ็ดเจ็ด ศูนย์เจ็ดเจ็ดนะคะ เนี่ยค่ะตามนี้ค่ะ ที่ท่านได้ให้มาสารนำกระจดให้หมดแล้วนะคะแล้วก็จะมี เจ็ดเจ็ด มีเจ็ดเจ็ดนะคะ ตามนี้ค่ะ ชอบก็แคปหน้าจอไว้นะคะที่ทุกท่านแคปหน้าจอไว้ค่ะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะชอบเราก็แคปหน้าจอแล้วก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้แรงใจเย็นจิตพรทีวีด้วยนะคะที่ทุกท่านนะคะของพระอาจารย์ประยูรนะคะที่ท่านส่งให้มานะคะสาวดำก็เขียนให้ตามที่ อาจารย์ท่านได้ส่งให้มานะคะ แล้วก็มีของใครเอ่ย มี มีของใครเอ่ยนะคะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะซึ่งแนวทางตัวเลขมันก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะ ก็ ดูก่อนนะคะ อ๋อของ หลวงพ่อพรค่ะ อ๋อหลวงพ่อพรท่านได้ให้มาแล้วนั่นสาวดำลงให้มันเป็น บนค่ะ ตอนนี้ก็จะมาเป็นสองตัวล่างของหลวงพ่อพรนะคะซึ่งท่านได้ส่งมานะคะ ท่านได้ส่งมานะคะ ค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านคะงวดที่ผ่านมาของหลวงพ่อพรเข้าแปดห้าตรงๆหวยหลวงพ่อพรบนเป็นบนล่างเป็นล่างและโดยเฉพาะที่บนก็ช่างซื้อไม่ต้องกลับล่างก็ช่างซื้อไม่ต้องกลับอ่าว่าแล้วเราก็มาตามกันต่อนะคะหลวงพ่อส่งมาแล้วนะคะ อ่าเขียนเลยวันนี้วันนี้วันที่หนึ่งแล้วพรุ่งนี้ก็หวยออกแล้วนะคะ เอฟ ซี ทุกท่าน อ่าเนี่ยค่ะ อ่าทีนี้อันนี้ของพระอาจารย์ประยูรนะคะทีนี้เรามาตามต่อของ อ่าหลวงพ่อพรค่ะ ทีนี้ก็มาตามต่อหลวงพ่อพรเนาะ แป๊บรอแป๊บเดียวนะคะ แป๊บเดียวค่ะเออสาวดำก็ไม่ได้เอานั้น หลวงพ่อพรสาวดำลงให้แล้วเนาะของหลวงพ่อพรนะกบนนะคะตอนนี้ท่านส่งมาให้เป็นเลขล่างนะคะ อ่าเป็นเลขล่างค่ะทีนี้ของหลวงพ่อพรค่ะวันนี้วันที่หนึ่งเมษายนนะคะโอ้ยไอ้วันที่หนึ่งพฤษภาค่ะขอโทษ <laughs> หนึ่งพฤษภาค่ะอ่าหนึ่งพฤษหนึ่งพฤษภานะคะอ่าหลวงพ่อพรค่ะ งวดประจำวันที่สอง เดือนห้าหรือว่าเดือนพฤษภา นะคะหกแปดค่ะ หลวงพ่อพรนะคะ หลวงพ่อพรค่ะมาตามต่อกันเลยนะคะ หมายถึงว่าสาวดำ ต้องเขียนก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวไอ้ที่ลงไปให้แล้วก็คือบนเดี๋ยวสาวดำหาก่อนนะคะเพราะว่าอันนี้ท่านส่งมาเมื่อกี้นี้นะคะ ล่าง ตรงๆ พรให้เลขล่างมาแล้วนะคะตรงๆไม่ต้องกลับนะคะ ไม่ต้องกลับของท่านถ้าเข้าก็คือเป็นอย่างนี้เลยไม่ต้องกลับนะคะ พ่อพรไม่ต้องกลับมาเลยค่ะ บนลงไปแล้วนะคะเดี๋ยวสาวดำก็อาจจะค้นมาให้วางไว้คู่กันนะคะ นี่ค่ะหลวงพ่อท่านส่งมาตามนี้นะคะล่างไม่ต้องกลับ ล่างไม่ต้องกลับนะคะก็จะมี สามหนึ่ง สามแปด ห้าหนึ่ง ห้าสาม นั่นห้าสาม อ้าวมีห้าแปดอีกนะคะก็ไม่แน่นะ ไม่แน่จ้ะ เจ็ดหก เก้าแปด มีแปดหางนะคะ ตรงๆไม่ต้องกลับนะคะมีแปดหางล่างตรงๆไม่ต้องกลับ มีสามหนึ่งสามแปดห้าหนึ่ง ห้าสามห้าแปดหกอ่าเจ็ดหกเก้าแปดและสามสามนะคะท่านไม่ได้วงกลมให้ว่าเน้นตัวไหนนะคะแต่ว่าท่านให้มาตามนี้เดี๋ยวสาวดำจะหา ค้นหาไอ้เลขอ่า บนที่สาวดำลงไปให้ก่อนนั้นหน้านั้นนะคะวันนี้ท่านส่งเลข ชุดล่างมาให้นะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แรงใจเย็นจิตพรทีวีด้วยนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมถ้าเราชอบเราก็จัด นะคะถ้าเราไม่ชอบเราก็มองผ่านนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นค่ะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะเดี๋ยวสาวดำกำลังหาเลขหลวงพ่อพรที่ท่านให้มาแล้วสาวดำลงไปแล้วนะคะก็คือเป็นเลขบน สองตัวตรงๆไม่ต้องกลับนะคะเลขหลวงพ่อพร อ่าคือเข้าก็ตรงๆเลยนะคะไม่ต้องกลับ เจอแล้วค่ะงวดที่ผ่านมาก็เข้าตรงๆอันนี้เป็นงวดนี้นะคะงวดที่จะออกวันพรุ่งนี้นะคะอันนี้เป็นเลขสองตัวตรงๆของหลวงพ่อพรค่ะนะคะสองตัวบนไม่ต้องกลับตรงๆเลยนะคะก็มีห้าศูนย์ หกศูนย์ ศูนย์เจ็ด หกเจ็ด ศูนย์เก้าห้าเก้าหกเก้าหกแปดนะคะอันนี้เป็นเลขบน เลขล่างนะคะแคปหน้าจอไว้ค่ะแคปหน้าจอไว้ นะคะชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ไปอันนี้เลขบนอันนี้เลขล่างค่ะ เลขล่างหลวงพ่อพรนะคะตรงๆไม่ต้องกลับสามหนึ่ง สามแปด ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าแปด หกเจ็ด เก้าแปดและสามสามค่ะขอทุกๆท่านโชคดีนะคะในวันพรุ่งนี้ให้มีเฮกันนะคะ เอฟ ซี ที่รักทุกๆท่าน สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ